สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าพี่เข้าสู่ JiCho Channel นะคะ วันนี้พาพี่ๆนะคะ มาอยู่ที่เกษตรวิสัย101ค่ะ บัตรอยู่ที่ 1,100 นะคะจำนวน 20 ท่านค่ะ มีปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรอลุ้นนะคะ ว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวแล้วประมาณ 90% แล้วนะคะ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเลยค่ะ งานหนักมาแล้วนะคะ <laughs> ขนหญ้านี่แหละเนี่ยโอ้ยหาหมองหวานเจ้าของด้วยค่ะ เคลียร์หน้าตัวเองนะคะ ให้เตรียมให้พร้อม นี่แหละนี่ปลาจะออยเหาะอยู่แถวนี้แหละนี่ นะคะ ทางแห ออกไปแล้วค่ะ จวด โอ้ โห เอาแล้วค่ะ ความสนุกมาแล้วนะคะ โอ้ยถึงจะเหมือนจะตัวเล็กไปหน่อยนะคะอ้าวรอลุ้นค่ะ เอ้ยยุบยับโอ้ย โอ้ยกระโดดเอ้ยเอาใกล้ๆตรงนี้เลยเด้อนี่โอ้โห ดู น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ โอ้ โอ้ย ดูฝั่งนู้นนึกขึ้นมาอายะเลยค่ะนน อ่ะ โอ้โห ปลาตะเพียนนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ โอ้ยดูฝั่งนู้น <laughs> อ้าว โอ้ยขี้เกียจปลดเราบัดนี้พ่อ <laughs> โอ้ย พ่อยกไหวบ่ไม่ไหวนะคะพ่อบอกกลัวขาด <laughs> โอ้ยดูฝั่งนี้ โอ้ย ได้เยอะก็ยากตอนปลดนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ปลานิลนะคะปลานิลปลาตะเพียนนะคะ ไซส์ประมาณ 4-5 ตัวโล6 ตัวโล
บ่ต้องซอยหมอนบ่ต้องซอยเหียหน่อย
นี่เลย
สั้นมาแล้วดอกนี้
โอ้ยนะคะ นี่
โอ้ยปวดไม่เน้นปวดเนี่ยหยา
ยากตอนนี้นะความเร็วเป็นของปีศาจแล้วตอนนี้นี่
ความหยาเป็นของปีศาจ
โอ้ยหยาเต็มเลย
หยาไรหยาไร ปวดหยาอยู่บ่ได้ปวดปลาปวดหยา เลี้ยงเลิกเลย มัน อย่าไปใส่เซ่สั่งหน่อยมัน
เออเจ้าก็เอาออกมันแล้วก็แน่
มันสิตายก่อน
เบิ่งแน่มีแต่ขี้เล่นนั่นป้าปลดออกเสียงล่ะ กระเทออกแล้วก็เอาหญ้าไปปลดอยู่นอกพุ่น
อันนี้แหจักเส้นค่ะเนี่ยจ้ะ
3 เส้นครับ
3 เส้นนะคะ
คันเหียหางมันสุดตาครับเลยเอา3 เส้นลง ขึ้นปูได้ในวันบาทสองเลยคือคักแท้
นี่พอ
เราบ่มีหยาเว้ย
นู่นนะคะ บาทที่2แล้วค่ะ รอลุ้นนะคะ บาทที่2จะเป็นจังได โอ้โหดูของพี่พ่อ กำลังทอดเลยนะคะนี่ อ้าวรอลุ้นบาท2ค่ะ โอ้โห มีหลายชนิดเลยนะคะ โอ้นี่เนี่ยเอามาฝั่งนี้บ้างค่ะ นะคะ โอ้ ใครเร็วได้เปรียบนะคะตอนนี้ หนาใครไม่มีหยาได้เปรียบสุดนะคะไม่ต้องปลดหยา โอ้ ดูมันกระโดดนะคะ โอ้โห โอ้ยนะมีปลานิลออกมาด้วยนะคะมันจะมีปลานิลด้วย โอ้3 เซนนะคะนะ โอ้ นี่นะคะ โอ้ บาท3แล้วค่ะ โอ้โหดู เดินมาดูบาทนี้นะคะ แหเดียวพอยังปลด
ทีเดียวยังไม่เสร็จเลย
แหเดียวยังไม่เสร็จเลยคนอื่นไป3แห3 ปากแล้วพอ
เอาเลยต่อให้ ไม่เป็นไรเจ้าบ้านเจ้าบ้านไม่เป็นไรเจ้าบ้าน
โอ้ย โอ้ยดูนะพี่น้องเอ้ยดูหนู
เจ้าบ้าน
โอ้ย
ประมาณ20 โลนี่แหละ
โอ้
20-30 โลนี่แหละ
ถึง30 โลเลยบอกพ่อ ถึงอยู่นะคะโอ้ยแหเดียว
ไม่ได้ถึง
โอ้ยดูนะคะเนี่ย
เขาคนละสี่แหนะเราทีเดียว
<laughs> เราทีเดียวคุ้ม นะ
ไม่รีบ
ไปเรื่อยๆนะคะ
พี่น้องได้เยอะๆไปเลย
นี่ แล้วก็นี่ อย่างนี้ขายโลจักบาทพอ
มันโล40ว่าขาย
นี่แหกี่เส้นพ่อ
6 เซน
6 เส้นนะคะนี่ แหเดียว30 โลค่ะ
ขาเดียว
<laughs> บอกไม่รีบไม่รีบ
เรียบร้อยไปเรื่อยเท่าไหร่ก็เท่านั้น คนละ1,100 1,100
นะคะ1,100 บาท20 คนไหมพ่อ
23 คน
23 คนนะคะ
ห้ามบอกกันห้ามบอกกัน
ดูฝั่งนี้บ้างนะคะดูหนุน
ต่อให้ต่อให้ เอาเลยผู้ว่าไกลสันว่าดูจ้องผู้หญิง ว่างไว้บ่เลยเอาไปแย่ไปนั่น ใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะรีบมานะ
นะคะ เฮ้ย จวดโอ้ยรอลุ้นนะคะแหนี้จะ กิโล โอ้โหดูปลา อืออือ อืม โอ้โห
โอ้ยมันขึ้นตรงนี้เลย
<laughs>
ฉากที่สองครับฉากที่สอง ถูกเหมือนเดิม
อันนี้ก็ กิโลเท่านี้
ประมาณ 6-7 โล
6-7 โลนะคะ
ถูกทุกฉาก ถ้า4 เซน
ไล่มาเลยอันนี้6อันนี้5นะพ่อต่อไป4 นะคะ อ่ะมาดูพี่ต้นค่ะ โอ้ยนี่ ต้องหว่านเอาในนี้นี่ กระชัง หมดแรงแล้วบอกพี่ต้น
หมดแรงแล้ว
หมดแรงแล้วสองบ่อแล้ว หมดแรงแล้ว ต้นบอกหมดแรงแล้วนะ
เอาสุดท้ายสุดท้าย
นะคะ โอ้
เอาตากไว้ลืมมาไม่เต่า สองเส้นสองให้ต่อแล้วไม่แม่ คือสิบ่มีตาฟิวเลยวะ ทำน้อย ทำใหญ่เป็นนี่เด้อ แม่นผู้ใดมันคือแหดีตายแม่
ห่วยไปจังซั่นติ
อันไปเสียวเขาได้เด้ไปตึกน้ำหน้าบ่อหน้าฝายเขาได้ไฟพื้นยังโคตรเขาไล่คนนี้
เออ
เขาว่าน7 8 ศอกตัวที่12 13ไปหนึ่งเขา
แต่ว่าผมบ่ไปวานตัวน้ำห่วยน้ำกว้างผมเขาย่านผมด่าผมคือกัน
เนี่ยเจ้าของเคยว่านแต่จังสี่เนาะ ที่ไปว่าน8 ศอกน้ำเขาก็โอ้ย แต่ว่ากะว่านเดียวว่าขันหมูได้น้ำไหลแห้งยางไปน้ำเพียงเอวเพียงข้อนี่ เขาเปียดศอกว่านเรื่อง โอ้ย ไม่หยังละมอม มอมเป็นหยังคือห้องแห้งเจ็บท้องเขาว่ากินยามาบ่
เพิ่นเห็นแล้วเพราะว่าวานยามใดนี่ ลงปั๊บโลด
อุ๊ย
บ่เหม็นนี่ล่ะ
ขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นนะคะสองแหนี้พร้อมกันค่ะ จะเป็นจังใดจะเป็นจังใด เริ่มน้อยแล้วนะคะ มันอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหลังยังเป็นป่าหญ้าอยู่นะคะ นี่นะคะนี่ มันอยู่แถวนี้ค่ะนี่ นี่อยู่ตรงนี้เลย มีที่หลบนะคะ
ได้ปลาโบราณบาท
โอ้ย ปลาคอ
ปลาคอ
ได้ปลาคอโอ้ปลาคอใหญ่มาหนึ่งตัวโอ้โห
ได้ปลาโบราณ
เออ
โอ้ยมาเป็นปลาอย่าง
โอ้ยตัวใหญ่นะเด้อนั่นน่ะ
วาน
ตัวอ้วนอยู่นะคะ
นี่คือแต่หัว ปลาที่โอเปีย
มันก็ขึ้นอีกแล้วนะคะหนู โอ้ลมค่อนข้างแรงนะคะ ปลานิลปลาขาวสร้อยนะมีครบทุกปลาเลยนะคะ ปลา หมอ ปลาช่อนนะคะ ครบเลย
เอาได้พริกกระบุนได้ปรากฏตัว
คือปลาหน่อยลงผิดบ่
เปลี่ยนบ่บ่ได้ผิดบ่เปลี่ยนบ่
บ่ บ่ได้แค่ขวด
มาแล้วมันผ่านนี่สิว่าเลย
ต้องเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ คือตอนแรกจะหว่านอีกบ่อนึงนะคะ ทีนี้ไม้มันเยอะนะคะ บัตร 2,500 นะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาหว่านบ่อนี้แทนบัตรอยู่ที่ 1,100 นะคะ พี่เซียนแหบางคนไม่ได้เอาแหถี่มานะคะ ไม่ได้เอาแห2เซน3เซนมานะคะ ดังนั้นนะคะ <laughs> เป็นเซียนแหต้องพกมาทุกขนาดนะ <laughs> ต้องพก2เซน5เซน8เซนนะคะ ต้องพกให้ครบนะคะ เพราะว่าบางทีหน้าบ่อเนาะพลิกแพลงสถานการณ์ค่ะ อีกบ่อนึง เหมือนวันนี้นะคะ บ่อปลานิลไม่ได้หว่านนะ มาหว่านปลาเล็กแทนนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้องมีพก ติดรถไว้นะคะ <laughs> จะได้ไม่พลาดนะคะ บางทีตอนเทสเราเห็นปลาใหญ่นะ บางทีพอไปถึงหน้างานคือเราไม่ได้หว่านบ่อนั้นเนาะ มาเหมือนวันนี้นะคะ แต่ละคนก็เตรียมแห6เซน7เซน8เซนมานะ แต่ได้มาหว่าน ไอ้บ่อปลาเล็กนะคะ โอ้นะคะเนาะ2เซนค่ะ เต็มแหเลย อ่ะรอลุ้นแหพี่คำภูนะคะ บางคนไม่ได้เอาแหเล็กมา2เซน3เซนมานี่พลาดเลยนะคะเนี่ย อันนี้กี่เซนพี่คำภูแหนี่
6 เซนครับ
6เซนได้แหทีมาไหมนี่
มา
เอามาอยู่นะคะ
ตีเป็นมาอยู่
นี่นะคะ Amazing น่าจะอยู่ไม่จบนะคะ น่าจะเอาบรรยากาศมาฝากประมาณเท่านี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาน่าจะหว่านกันไปอีกนานอยู่ค่ะ เพราะมันเป็นปลาเล็กนะคะ มันเก็บได้อีกเรื่อยๆนะคะ น่าจะเอาบรรยากาศมาฝากประมาณเท่านี้นะคะ กับช่อง JiCho Channel นะคะยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ พิมพ์ภาษาไทยเจอแล้วนะคะ จออีจิชอโอโชก็ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้พิมพ์ภาษาไทยขึ้นแล้ว วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะกับที่เมืองบัวบัตร 1,100 บาทค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าบ่อหน้านะคะ ว่าจะพบเจอกันที่ไหนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย